สวัสดีครับ ยังอยู่ด้วยกันกับเกม Zenless Zone Zero นะครับ เนื่องจากว่าคลิปก่อนนะครับมีข้อมูลบางส่วนที่ผมทำพลาดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมาทำคลิปนี้ใหม่พร้อมกับเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับก็สำหรับหัวข้อที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของสิ่งที่เราไม่ควรลืมทำภายในเกม Zenless Zone Zero โดยผมรวมมาให้ทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนเลยนะครับมีอะไรบ้างที่ไม่ควรลืมทำนะครับเราไปเริ่มกันเลย ขอเริ่มจากรายวันก่อนนะครับในส่วนรายวันเนี่ยจะมีอย่างที่ไม่ควรลืมนะครับก็คือ1ภารกิจรายวัน ภารกิจรายวันเนี่ยมันจะเป็นง่ายๆก็คือเป็น quest รายวันนั่นเองครับก็คือเราจะได้เพชรวันละ60เม็ดเลยถ้าหากเราทำครบง่ายๆก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยได้เพชร1,800เม็ดก็ถือว่าไม่น้อยนะ อย่างที่2นะครับก็คือการเปิดร้านวิดีโอภายในเกมมันเป็นเหมือนเงินฟรีที่เราได้แต่ละวันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ควรลืมทำนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับถ้าหากว่าเราทำ quest มิตรภาพจนสนิทกับตัวละครแล้วเอามาช่วยงานเนี่ยเราก็จะได้ ของอัพ skill ของธาตุนั้นๆมาด้วยนะครับ3นะครับขูดบัตรกาชาฟรีเราสามารถลุ้นเพชรฟรีได้จากการขูดบัตรกาชากับน้องหมาครับโดยวันหนึ่งเนี่ยจะขูดได้1ครั้งหากโชคดีเนี่ยก็จะได้เพชรด้วยนะฮะ4นะฮะกินกาแฟก็ในทุกวันนะครับเราสามารถกินกาแฟได้ที่ร้านกาแฟเนี่ยวันละ1แก้วนะครับโดยเราจะได้รับผล buff พิเศษ1อย่างนะครับตามแต่ละวันรวมไปถึงได้พลังงานฟรีมาถึง60หน่วยเลยซึ่งพลังงาน60หน่วยเนี่ยก็ได้ EXP 600ก็ถือว่าไม่น้อยนะ เกี่ยวกับ Quest Battle Pass นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับรายวันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Battle Pass ก็แนะนำว่าควรทำเอาไว้นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วต่อมาข้อที่6ทำ Quest มิตรภาพในส่วนของ Quest มิตรภาพเนี่ยมันจะปลดล็อกช่วงประมาณเลเวล30กว่าๆครับเราสามารถเชิญเพื่อนเนี่ยหรือว่าตัว agent เนี่ยได้3คนในแต่ละวันแนะนำว่าควรทำทุกวันนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะได้เพชรฟรีถ้าหากว่าค่ามิตรภาพถึงที่กำหนด รวมไปถึงเราจะสามารถชวนเพื่อนๆในพวก agent ต่างๆเนี่ยมาช่วยงานในร้านวิดีโอได้ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะก็คือว่าเราจะได้ wallpaper ฟรีด้วยก็คือเป็น live wallpaper นะครับก็สามารถเปลี่ยนไปมาได้ถ้าหากว่าค่ามิตรภาพถึงก็สวยงามดีนะฮะ ต่อมาเป็นคอนเทนต์รายสัปดาห์นะครับที่ไม่ควรลืมทำอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ Hollow Zero ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะมีอยู่7 quest นะครับก็ถ้าหากว่าเราเคลียร์หมดเนี่ยมันก็จะได้ตั๋วกาชาฟรีนะครับได้เพชรด้วยก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ไม่ควรลืมทำอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับแต่ถ้าไม่ว่างจริงก็ยังพอเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะข้ามได้บ้างนะครับแต่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรทำ2นะครับเล่นโหมดไล่ล่าสิ่งเลวร้าย ในโหมดนี้นะครับเป็นโหมดทำให้เราได้ของอัพ skill เป็นของที่อัพ skill ที่มันจะหาค่อนข้างจะยากนะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยลงได้แค่3ครั้งเราจะได้ค่า EXP รวมถึงไอเทมที่มันเอามาอัพ skill นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมลงนะครับคือมันเป็นคอนเทนต์ที่สำคัญมาก3นะครับร้านค้าประจำสัปดาห์ใน ที่ร้านค้ามินิมาร์ทภายในเกมนะครับมันจะมีการเอาของมาขายทุกสัปดาห์แล้วจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าควรซื้อให้หมดเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับยกเว้นของอย่างสุดท้ายเนี่ยที่มันไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นของพวกของอัพ skill ของอัปเกรดตัวอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ซื้อให้หมดนะครับในส่วนของคอนเทนต์รายเดือนเนี่ยมันจะมีอยู่3อย่างนะครับที่ผมมองว่าไม่ควรลืมนะครับอย่างแรกเลยคือการแลกตั๋วกาชาฟรี ในหน้าร้านค้าแล้วก็ตรงสัญญาเรือนรางเนี่ยมันจะมีตั๋วกาชาฟรีที่เราแลกได้นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะมีจำกัดอยู่แล้วมันจะใช้เศษสัญญานะครับที่เราเปิดกาชาแล้วเกลือเนี่ยมาแลกได้ก็จะได้ตั๋วกาชาฟรีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ limited ต่อมานะครับก็เป็นคอนเทนต์ Shiyu Defense ในส่วนของห้องธรรมดาเนี่ยมันจะมี10ห้องถ้าเราผ่านจบหมดแล้วนะฮะมันจะปลดห้องระดับยากขึ้นซึ่งไอ้ห้องนี้นะครับมันจะ reset ทุก1เดือนมันจะมีอยู่7ห้องถ้าเราเคลียร์ได้หมดเนี่ยมันจะได้เพชรถึงประมาณ630เม็ดเลยก็คือห้องหนึ่งจะได้90เม็ด ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ายังเล่นไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนก็ได้เอาไว้ถ้าคุณไหวแล้วก็ค่อยมาเล่นก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการแลกของกับ NPC Casper นะครับซึ่งหลังจากที่เราเล่นพวกคอนเทนต์ Hollow Zero แล้วก็พวกคอนเทนต์อื่นๆในหน้าด่านนะครับถ้าเราเล่นเนี่ยมันจะได้เหรียญในการแลกของมานะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะ reset ทุกเดือนละครั้งเหมือนกันอันนี้เนี่ยมันจะมีของหลายอย่างให้แลกเลยทั้งกาชาแล้วก็ของอัพตัวละครนะฮะอันนี้เนี่ยแนะนำว่าควรแลกนะครับหลักๆพวกตั๋วกาชากับพวกของอัพอุปกรณ์เนี่ยควรแลกเอาไว้นะครับทุกเดือน มันอาจจะต้องใช้แต้มเยอะหน่อยแต่ถ้าหากว่าเล่นทั้งเดือนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็น่าจะพอแลกนะฮะด้วยของสำคัญเลยนะผมแนะนำว่าเป็นอุปกรณ์ปรับจูนนะฮะมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราเลเวลค่อนข้างสูง มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก option ของตัวแผ่นซีดีได้นะฮะก็เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาสุ่มลงด่านบ่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะใช้แต้มที่ค่อนข้างจะเยอะดังนั้นนี่ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เก็บมาแลกไว้เพราะมันค่อนข้างจะคุ้มจริงๆเพราะปกติเนี่ยการที่เราจะได้ op ที่ต้องการเนี่ยมันยากมากก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะลืมทำภายในเกม Zenless Zone Zero ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ